วันนี้แจงก็จะมาแจกเมนูลาเต้เก๊กฮวยนะคะ เป็นกาแฟที่มีความหอมของดอกเก๊กฮวย แล้วก็จะมีความเข้มของตัวกาแฟอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ส่วนผสมแรกนะคะ จะมีช็อตเอสเปรสโซ่อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั่วกลางถึงเข้ม มีนมสดเมจินะคะ แล้วก็จะมีไซรัปเก๊กฮวยค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เราจะกดไซรัปเก๊กฮวยนะคะ สามปั๊มนะคะ ยี่สิบสอง ออนซ์ใช้ สี่ ปั๊มค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ เทนมสดรสจืดลงไปเลยค่ะ สิบหก ออนซ์ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ และ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นค่ะตัวช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ จะใช้แค่ สามสิบ มิลลิลิตร ทั้ง สองไซส์ สองขนาดเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ เราจะตกแต่งด้วยฟองนมด้านบนนะคะ แล้วก็จะราดด้วยคาราเมล ตกแต่งเลย เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้อร่อยนะคะ หอมเก๊กฮวยแบบขึ้นจมูกเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ